สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับร้านกล้วยทับลิงบัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูตัวยาที่ผม รักษาโรคไตพายในกล้วยนะครับ เป็นยาที่ว่า ได้ประสิทธิภาพและเห็นผลว่ากล้วยเรา ฟื้นตัวจากการเป็นโรคตายพายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูตัวยานะครับ ตัวยาก็คือตัวนี้นะครับ เป็นยากับตันไตโคนะครับ เป็นยากำจัดเชื้อรานะครับ ใช้ได้ ในไม้ผล นะครับ ไม้ประดับหรือว่า ไม้ที่เราปลูกได้ทุกอย่างนะครับ ยากับตันไดโคเนี่ยเป็นยากำจัดเชื้อรานะครับ เป็นยาย่อยสลายเชื้อรานะครับ เป็นยาที่เขาเพาะเชื้อมานะครับ ตัวนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ ดูจากข่าวสารมาเลยซื้อมาใช้ดูตอนแรกก็ ถือว่าได้ผลนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตยากับตันไตโคเสร็จผมจะพาไปดู ต้นที่ผมลองได้สาธิตทำไปแล้วให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ วิธีการ ของผมนะครับ ผมจะใช้น้ำนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ น้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8ลิตรถึง9ลิตรนะครับ แต่จริงๆแล้วยากัปตันไตโคเนี่ยจะใช้อยู่ที่น้ำ20 ลิตร ต่อยากัปตันไตโค2ช้อนโต๊ะก็เท่ากับ30 กรัมนะครับ อันนี้ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ น้ำ9ลิตรนะครับ เราก็ ตักยานะครับ แค่นี้นะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปครับ พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เราใช้ไม้นะครับคน ให้เขาแตกนะครับ แต่ยาตัวนี้จริงๆเราต้อง ทิ้งเอาไว้นะครับ ประมาณสัก15 นาทีถึง20 นาทีนะครับ ยาเขาจะ แตกฟองนะครับ จะ ได้ประสิทธิภาพนะครับ พอเรา นำไปใช้กับต้นไม้ของเรา เขาก็จะมีฤทธิ์ทำลายสูงนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ อย่าใส่ปุ๋ย อย่าใส่ฮอร์โมน หรือใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะเชื้อเขาจะไปทำลายกันนะครับ จะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ แต่วันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปราดเลยนะครับ ถามว่าราดเลยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องทิ้งไว้สัก15 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไร่ใครที่ฉีดเยอะๆก็ ยาถุงนี้นะครับ500 กรัมเนี่ยจะผสมน้ำได้ทั้งหมด400 ลิตรนะครับ หรือว่าใครต้องการเข้มข้นก็เหลือสัก300 ลิตรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราคนให้ละลายก่อนนะครับ ของผมเนี่ยผมใช้ยากับตันไตโคเนี่ยสำหรับกล้วยผมเนี่ยผมจะใช้ระบบ ราดอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ฉีดผมจะราดต้นต่อต้นเลยต้นไหนที่เป็นผมก็จะราดไว้จะควบคุมโรคเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ผลไม้ประดับอะไรก็ถ้าเกิดเป็นราตามใบแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีดได้นะครับ15 วันถึง20 วันเราก็ฉีดทิ้งก็ได้นะครับบางคนก็เดือนหนึ่งฉีดทิ้งหนึ่งนะครับ เพราะยาพวกนี้พอเกาะใบแล้วประสิทธิภาพเขาจะอยู่นานนะครับ พอเราคนเสร็จแล้วนะครับยาละลายดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปราดต้นที่ว่ากำลังเริ่มเป็นนะครับ ต้นนี้นะครับเห็นไหมครับใบเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มจะเป็นแล้วนะครับ แต่โรคตายพายเนี่ยมันจะ ต้นแม่เนี่ยเขาจะเหลืองก่อนนะครับแต่ต้นลูกเนี่ยเขายังไม่เหลืองนะครับเพราะว่าน้ำเลี้ยงในต้นเขามันต้นเล็กนะครับ จะตายต้นแม่ก่อนนะครับ โรคตายพายเนี่ยถ้าเกิด ปลูกที่ชื้น ก็ จะเกิดได้นะครับเกิดเป็นโรคตายพายได้เพราะว่าผมเคยเอากล้วยที่เป็นโรคตายพายเนี่ย ไปปลูกที่แล้งดูที่ว่าไม่ให้น้ำเลยก็ไม่เป็นนะครับแต่พอไปปลูกที่ชื้น เป็นเหมือนกันนะครับโรคพวกนี้มันเป็นโรคแทรกซ้อนนะครับตอนเป็นก็เป็นตอนไม่เป็นก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ วิธีนะครับ ของผมก็คือว่า พอผสมยา เสร็จนะครับผมจะใช้ จริงๆแล้วผมจะราดเลยนะครับแต่เนี้ยผมใช้มือถือโทรศัพท์ไว้อาจจะไม่ถนัดผมก็อาจจะใช้กะลานะครับ เราก็ราดนะครับ ราดไปที่โคนเลยครับ ราดไปที่ลำต้นก็ได้นะครับให้เขาซึมลงไป พอเราราดไปแล้วเนี่ยกล้วยเขาก็จะดูดน้ำที่เราราดเนี่ยลงไปที่รากนะครับเชื้อก็จะ เข้าไปทำลายเชื้อราที่อยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็จะย่อย เชื้อรา ให้หายไปนะครับแล้วก็จะครอบคลุม ไม่ให้กล้วยเนี่ยเป็นเชื้อราได้นะครับ ราดไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ราดไปเลยครับราดไปที่โคนเลย นี่ยาเขาก็จะไปสะสมอยู่ในดินนะครับแล้วก็จะช่วยให้ กล้วยเราดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าราดไปปุ๊บแล้วกล้วยเราจะดีขึ้น เร็วนะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ราดไปเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ เริ่มเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู ต้นกล้วยนะครับที่ผมใช้ยา กับตันไตโคเนี่ย ที่ว่ารักษาไปแล้วนะครับว่าอาการเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นต้นกล้วย ที่ผม ได้ทำการรักษาไปแล้วนะครับสังเกตนะครับว่าใบเขาเนี่ย แตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ สภาพต้นเก่าเขาเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะครับเหี่ยวต้นเขาจะเหี่ยวมากนะครับอันนี้คือโรคตายพายนะครับ ยอดเขาก็จะแตกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า ก็ยัง โอเคนะครับถือว่าถ้าเกิดไม่รักษาก็จะตายยันกอตายทั้งต้นเลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็เป็นหนักนะครับ ว่าผมไม่มีเวลาเข้าสวนก็เลยไม่ได้มาดูนะครับ เห็นไหมครับใบตกเหลืองต้นเหี่ยวเหมือนกันครับแต่ยอดก็เริ่มพุ่งขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่ายาตัวนี้ก็ ใช้ยาอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าโรคตายพายเนี่ยถ้าเกิดลองได้เป็นแล้ว เขาจะตายเรื่อยนะครับถึงมีหน่อขึ้นมาใหม่เขาก็ตายเรื่อยนะครับ ชมดูนะครับว่าการรักษาต้องรักษายังไงนะครับ แต่บางทีก็อาจจะบางคนอาจจะรักษาหายแต่บางคนอาจจะรักษาไม่หายนะครับ ก็แล้วแต่เพราะว่าบางคนก็มีวิธี หลายวิธีนะครับในการรักษา ยังไงผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ